โอ้มีนางเงือกด้วย ธิชา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก ออร่าหรือเปล่า
ออร่า
อออร่าคาเฟ่
อาร่าคาเฟ่
โอเคค่ะ ไปเลย ใครจะไปขายน้ำผลไม้เร็วๆ
ไปค่ะ
ไป มีที่ขายน้ำผลไม้ด้วย ขายน้ำผลไม้ให้หน่อย เรียกลูกค้าด้วยเร็ว ขายค่ะขายเร็ว
ไปค่ะ แม่ซื้อไหมคะ เราจะเอารถไหนคะ
น้ำมะพร้าวค่ะ ใช่น้ำสับปะรดหรือเปล่า
มะพร้าวไม่มี ไม่มี มีแต่สับปะรดค่ะ เอาสับปะรดไหมคะ
ไป เดินไปทางนู้นทีนี้
เอาไหมคะ
เดินไปทางนู้น
ไม่ค่ะ
ไปเดินไปทางนู้นกัน
ไม่เอา
ไม่ไปเหรอไปไปออกมาทางนี้ ดูนกฟลามิงโก้เร็ว
ไม่ชอบ
ตรงนี้มันแห้งมันไม่มีน้ำมันมี
ไม่เอาไม่เอาไม่
ไปเร็วไปดูน้ำตกเร็ว
ไม่มีอันเนี้ย
อันไหนลูก
โอ๊ย
ว้าว มีน้ำตกด้วย เฮ้ย ควันอะไรอ่ะลูก ควันอะไรคะ ภูเขาไฟหรือเปล่า
ใช่
มันภูเขาไฟจับได้ไหมล่ะ
เราไปนั่งตรงไหนกันดี
จับได้ไหม จับได้ไหม
แต่แบบนี้นะเอามือไปจุ่มก็ไม่ได้
นู่นตรงน้ำพุนะ ไปไหม มันเปียกหรือเปล่า ที่นี่นะครับ ออร่าคาเฟ่ บรรยากาศน้ำตกสวยด้วย มีน้ำตกด้วย เฮ้ยมีปลาด้วย ข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ ถ้ามันจะแตกค่ะมาเขาไม่ให้จับค่ะ
แต่ไหมอ่ะ ไว้ หนูอยากกิน
ไปดูทางนู้นสิทางนู้นก็มีค่ะว้าวทางนี้ก็มีเยอะเลยค่ะ
นั่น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 
มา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 โอ้โหอร่อยไหมคะอย่าไปจับค่ะเขาห้ามจับค่ะ อร่อยไหมคะค่ะ
อะไรอะ อะไร
ว้าวนี่ก็มีอีกเหมือนกันค่ะ
นั่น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 
พี่ชาทางนี้ก็มีลูก อืม
อะไรเนี่ย
นี่ก็มีค่ะโอ้ยใครทำไอติมหกเนี่ย ใครทำไอติมหกเนี่ย อร่อยไหม มาดูครั้งนี้เร็วครั้งนี้ก็มีค่ะ ว้าว
นั่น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  นั่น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  อร่อย
ป้าไปดูไปดูทางนู้นกันเร็วเร็วเร็ว
นั่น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 
โอ้ดูข้างบนที่ข้างบนมีผีเสื้อด้วย
นั่นนั่นฮะ
พี่ชาดูสิข้างบนมีผีเสื้อด้วย
นั่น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 
ระวังมันโดนแก้วแตกนะคะ ระวังมันโดนนะคะมันจะแตกนะคะ
นั่นนั่นนั่น
ข้างบนมีผีเสื้อด้วยค่ะ ชาดูสิดูข้างบนมีผีเสื้อด้วยว้าว ผีเสื้อหลายตัวเลย อย่าไปจับนะ
นั่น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 
ตรงนั้นมีไหม
ไม่มี
มีที่นั่งเหรอคะ อ๋อ
ที่น่าสนใจ
นี่ออกไปได้ไหมเรามาออกมาดูข้างนอกเร็วข้างนอกเป็นอะไรก็ไม่รู้ มาดูเร็วโหเขาล็อกไว้ ตรงนู้นต้องเป็นอาณาจักรของเจ้าหญิงเอลซ่าแน่ๆเลยหรือว่าอาณาจักรนางเงือกนะ
แน่แน่
มาดูเลยมีปลาด้วยมีปลามาดูปลากันเถอะ ปลาอยู่ตรงไหนคะ มาดูปลากันเถอะอะไรอ่ะลูก เจอหอยเหรอ มันคืออะไรเนี่ย อุ้ยอะไรก็ไม่รู้อุ้ยนี่ไงมันคือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเพื่อนๆรู้ช่วยบอกทีนะคะ
พ่อเขาไม่ให้กินแบบนี้นะคะพ่อ
ตายแล้วไปเร็วๆรีบไปดูเข้าไปดูแป๊บเดียวลูกโอ้มีปลาด้วย สุดยอดเลยค่ะ เด็กไปเข้าไปดูไปดูปลาหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ว้าวดูสิ ขึ้นมาตรงนี้ว้าว ปลามารอกินอาหารแน่ๆเลย
มามาเกี่ยวข้าวมีตัวเลยมีตัวนี้มีตัว มียาบ้าอะไรมีตัว
จ้า
น้ำตก
น้ำสด
น้ำตกเนี่ยฝนตกนะ ตอนนี้ไม่ฝนตก
พี่ชาบอกเพื่อนๆเร็วฝากติดตามช่องอะไรนะ
พี่ชาบาไปด้วยนะคะ
ค่ะบอกเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะพี่ชาบาไปด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ
แม่หนูอยากกินนะ